สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพร รัตทิพย์ วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีแบบทดสอบเรื่องปั้นจั่นรู้ก่อนใช้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุค่ะ กฎกระทรวงการทำงานเกี่ยวกับปั้นจั่น เครื่องจักรและหม้อไอน้ำ บังคับใช้เมื่อ พ.ศ. ใด บี ค่ะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่าความปลอดภัยของลวดสลิงสำหรับยกของเท่ากับกี่เท่า ห้าเท่าค่ะ สลิงต้องเหลืออยู่ในรอกอย่างน้อยกี่รอบ สองรอบค่ะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินที่ใช้ในสัญลักษณ์ความปลอดภัยคือ การบังคับค่ะ สัญญาณมือของการใช้รอกใหญ่คือ บี ค่ะ เอามือจับหัว สลิงที่ผูกยึดชิ้นส่วนตามกฎหมาย มุมองศาระหว่างอุปกรณ์สำหรับผูกมัดหรือยึดโยงและวัสดุที่จะทำการยกไม่ควรน้อยกว่าเท่าไหร่ บี ค่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครนและชิ้นส่วนของปั้นจั่นยังมีด้วยกันกี่ชิ้นส่วน ซี ค่ะ หก ชิ้นส่วน ลวดสลิงปั้นจั่นมีลักษณะแบบใด ซี ค่ะ เกลียวละเอียด น้ำหนักถ่วงจะช่วยทำให้ปั้นจั่นเกิดอะไรขึ้น ซี ค่ะ สมดุล ปั้นจั่นมีกี่ประเภท ดี ค่ะ สองประเภท ปั้นจั่นที่ใช้ในงานก่อสร้างพิกัดยกอย่างปลอดภัยตามผู้ผลิตกำหนดไม่เกินกี่ตัน สามตันค่ะ ข้อ เอ ปั้นจั่นที่ใช้ในงานอื่นๆพิกัดยกอย่างปลอดภัยตามที่ผู้ผลิตกำหนดตั้งแต่กี่ตันและไม่เกินกี่ตัน ตอบข้อ D ค่ะ หนึ่ง ตันแต่ไม่เกิน สาม ตัน ปั้นจั่นใหม่ขนาดไม่เกินกี่ตัน B ค่ะ ยี่สิบ ตัน ปั้นจั่นที่ใช้งานแล้วให้ทดสอบการรับน้ำหนักที่เท่าไหร่ ข้อ A ค่ะ หนึ่งจุดสองห้า เท่าของน้ำหนักที่ใช้งานจริงสูงสุด ข้อใดคือสาเหตุของอุบัติเหตุเครน ข้อ A ค่ะ ไฟฟ้า ดิฉันขอจบการเล่นเกมเศรษฐีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ